พลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 ในฐานะโฆษกกองทัพภาคที่ 1 เปิดเผยกรณีชาวกัมพูชารวมตัวกดดันทหารไทยที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วภายหลังนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วสั่งให้เจ้าหน้าที่ติดป้ายเตือนให้ย้าย170 ครัวเรือนกัมพูชาที่รุกล้ำออกจากพื้นที่ของไทยหากเพิกเฉยไม่ดำเนินการจะดำเนินคดีและต้องรับโทษในราชอาณาจักรไทยตามกฎหมายดังนี้ 1. พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 มาตรา 11 มาตรา 62 และมาตรา 81 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีและปรับไม่เกิน 20,000 บาท และ 2. พระราชบัญญัติป่าไม้ พ.ศ. 2484 มาตรา 54 และมาตรา 72 ตีต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากกระทำในพื้นที่เกินกว่า 25 ไร่ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 15 ปีและปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาทพลตรีสุรวิทย์กล่าวว่าอยากชี้แจงประชาชนได้รับทราบว่าขณะนี้ในพื้นที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่มีปัญหาซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหนือความคาดหมายภายหลังที่ผู้ว่าจังหวัดสระแก้วสั่งติดป้ายเตือนก็ปรากฏมวลชนกัมพูชามีทั้งเด็กผู้หญิงคนชราเข้ามากดดันทหารไทยเพื่อเป็นการแสดงออกก็ปล่อยให้เขาทำไปในขณะที่การติดป้ายดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ของไทยหากฝ่าฝืนเข้ามารุกล้ำหรือทำลายป้ายเหมือนกรณีการรื้อรั้วลวดหนามที่ผ่านมายืนยันจะดำเนินคดีตามกฎหมายพลตรีสุรวิทย์กล่าวยืนยันว่าทหารไทยไม่อยากที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับประชาชนชาวกัมพูชาจึงได้มีการประสานไปกับฝ่ายกัมพูชาให้เข้ามาจัดระเบียบคนของตัวเองไม่ให้รุกล้ำเข้ามาฝั่งไทยหรือทำลายป้ายแต่หากยังฝ่าฝืนก็จะดำเนินการตามกฎหมายไทยอย่างถึงที่สุดเมื่อถามว่าภายหลังการติดป้ายเตือนแล้วต้องใช้เวลากี่เดือนก่อนฝ่ายไทยจะบังคับใช้กฎหมายกับคนกัมพูชาที่รุกล้ำพื้นที่บ้านหนองจานพลตรีสุรวิทย์กล่าวว่าการจัดระเบียบชายแดนอยู่ระหว่างการหารือในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาอีกครั้งต่อไปเพื่อกำหนดกติกากรอบการปฏิบัติที่ชัดเจน